ครับ เรามาดูกันนะครับว่า สิบ ข้อดีของการออมเงินผ่านประกันชีวิต เมื่อเทียบกับธนาคารแล้วเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ของการออมก่อน ออมกับแบงค์นะครับ ออมกับธนาคาร และออมกับซัมซุงประกันชีวิตนะครับ ออมกับธนาคารเนี่ยนะมีสภาพคล่องฝากถอนได้ง่ายนะครับ แต่ออมกับประกันหรือบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนั้น เป็นการออมที่สร้างวินัยในการออมอย่างเป็นระบบนะครับ ประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือว่าควรมีเงินสำรองฉุกเฉินครอบคลุมค่าใช้จ่ายอย่างน้อยหกเดือนนะครับ อย่างน้อยหกเดือน นะ นี่คือข้อแรกนะครับคือดูที่วัตถุประสงค์ของการออมนะครับ ในข้อที่สองนะครับ เรามาดูนะครับว่าผลตอบแทนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเทียบผลตอบแทนระหว่าง ธนาคารกับบริษัทซัมซุงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าธนาคารเนี่ยปัจจุบันก็ดอกเบี้ยก็อยู่ที่จุดห้านะ มันจุดห้าต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลเมื่อปีหกสามนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงนี่นะครับนะ ธนาคารกรุงไทยกรุงเทพไทยพาณิชย์นะครับขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ โอเคนะครับแต่ออมกับซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยรับผลตอบแทน เทียบเคียงธนาคารอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ผมพูดถึงแบบตัว สิบทับหก นะครับ ตัว สิบทับหก นี่กว่าแค่หกปีนะสิบปีคืนหมด มีเงินคืน สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับการันตีผลตอบแทนตลอดสัญญาด้วยนะครับตัวนี้ดีมากๆและก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพ นะครับ ในข้อที่สองนะครับ ในข้อที่สามนะครับเรื่องของภาษีนะครับ ออมกับแบงค์เนี่ยต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ออมกับซัมซุงประกันชีวิตนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ผลตอบแทนที่ได้ไม่ต้องเสียภาษี นะครับ เรื่องของภาษี เรื่องของความคุ้มครองล่ะครับ ออมกับแบงค์แน่นอนนะครับไม่มีความคุ้มครองแน่นอนนะ แต่ออมกับซัมซุงเนี่ยได้รับความคุ้มครอง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวละครับ ในด้านความคุ้มครอง ในด้านเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าถ้าออมเดือนละ หนึ่งหมื่น ออมเดือนละ หนึ่งหมื่น ธนาคาร ออมเดือนละ หนึ่งหมื่น ก็ยอดเงินฝากในบัญชีก็ หนึ่งหมื่น เช่นเดียวกันนะครับถูกต้องไหมฮะ แต่ออมกับประกันนะครับกับซัมซุงเนี่ยครับ หนึ่งหมื่น แต่ได้ วงเงินทุนประกัน หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ อันนี้แบบซัมซุงดีไลฟ์ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ นะครับ บางแบบทุนประกันสูงกว่านี้อีกนะครับ ออมเดือนละ หนึ่งหมื่น ธนาคาร ก็ยอดเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่น แต่ ในบริษัทซัมซุงมี ความคุ้มครองเอ่อมีทุนประกันเงินเพิ่มคือหนึ่งล้านสามในบัญชีเลยอะนะนี่ครับแบบ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ นะครับเห็นไหม ออมเดือนละหมื่นหมื่นกว่าบาท มีวงเงินคุ้มครองถึงหนึ่งล้านสามหากเกิดอะไรเกิดขึ้น หนึ่งล้านสาม แต่ของธนาคารก็เท่าเดิมนะหนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นเท่าเดิม เห็นไหมครับความต่าง เรื่องของมรดกล่ะครับ ถ้ากับแบงก์ ผ่านต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายหลายขั้นตอนเลยทีเดียวล่ะครับ ต้องมีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเอกสารหลักฐานต่างๆ ตามที่ธนาคารกำหนด แต่ ออมกับ ซัมซุงประกันชีวิตเนี่ย นะส่งตรงถึงผู้รับประโยชน์โดยการโอนเงินหรือเช็คเงินสด ให้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านกระบวนการทางศาลนะครับเพราะเราระบุไว้ตั้งแต่ต้นเรียบร้อยแล้วตอนที่บริษัทรับประกัน ประเด็นที่หกครับ เรื่องของภาษีมรดกครับ ออมกับธนาคารก็ต้องเสียภาษีมรดกนะครับ ภาษีมรดกเก็บ จากสินทรัพย์ที่จดทะเบียนเช่นที่ดินหุ้น เงินฝากรถยนต์เป็นต้นมูลค่ารวมเกินหนึ่งร้อยล้านบาทเสียภาษีมรดกตาม กฎหมายมาตราที่หกพระราชบัญญัติภาษีมรดกมาตราพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ แต่ออมกับซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยเงินเอาประกันไม่ต้องเสียภาษี มรดกนะครับ ไม่ต้องเสีย เรื่องมรดก เจ้าหนี้ล่ะครับ แน่นอนล่ะครับออมกับธนาคารเนี่ยเจ้าหนี้มีสิทธิ์ในเงินฝากนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ออมกับซัมซุงเนี่ยเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับ ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยเจ้าหนี้มีสิทธิ์เพียงเบี้ยประกันที่ชำระมาเท่านั้นนะครับสมมติชำระหมื่นก็ได้หมื่นหนึ่งเท่านั้นนะ ชำระแสนก็ได้แสนนะ ไม่มีสิทธิ์ในจำนวนทุนประกันนั้นๆนะ เจ้าหนี้ การลดหย่อนภาษีล่ะครับ การลดหย่อนภาษี ลดไม่ได้ ธนาคาร แต่กับซัมซุงประกันชีวิตลดหย่อนภาษีได้ ลดหย่อนบุคคลธรรมดาได้สูงสุดปีละ หนึ่งแสน บาท นะครับ อันนี้ไม่พูดถึงแบบบำนาญนะครับบำนาญก็เพิ่มอีก สองแสน เป็น สามแสน นะฮะ ตัวอย่างครับ ลูกค้ามีเงินได้พึงประเมินปีละล้านสองครับ ซื้อประกันออมทรัพย์ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ หนึ่งแสน บาทและใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ซื้อประกันฝั่งนี้ไม่ได้ซื้อประกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะเขาต้องชำระภาษีเพิ่มเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ด้านนี้ที่ซื้อประกันนะซื้อประกัน หนึ่งแสน บาทเนี่ยรายได้สุทธิเท่ากันนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยชำระเพิ่มเพียง เก้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองแหละครับ เห็นไหมครับส่วนต่างประหยัดภาษีไปทั้งหมด สองหมื่น บาทต่อปีจากโครงการ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ เท่ากับประหยัดภาษีไป ยี่สิบสี่ ปีนี้คือ สี่แสนแปดหมื่น เยอะทีเดียวล่ะครับ เห็นไหมครับข้อแตกต่างระหว่าง ซื้อประกันและไม่ซื้อประกันเป็นเงินภาษีที่ต้องจ่ายทุกปีนะครับ ในประเด็นต่อมานะครับข้อที่เก้า นะครับ ขึ้นอะไร ปิดก่อน ข้อที่เก้านะครับ การแนบสัญญาเพิ่มเติมออมกับแบงค์ไม่มีสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ไม่มี แต่ออมกับซัมซุงเนี่ยเราสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพอุบัติเหตุโรคร้ายแรงต่างๆซื้อได้หมดนะครับแนบไปได้หมดนะครับข้อดีนะ และในประเด็นที่สิบนะครับการนิติบุคคลนะครับออมกับแบงค์ไม่ได้นะ ออมกับแบงค์ไม่ได้แต่ออมกับซัมซุงประกันชีวิตลดหย่อนภาษีนิติบุคคลได้นะครับคือ ประกันคีย์แมน นะคือบริษัทซื้อประกันให้กับกรรมการบริษัทนำใบเสร็จเบี้ยประกันลดหย่อนภาษีนิติบุคคลได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือนะครับข้อดีนะครับสิบข้อดีของการออมเงิน ผ่านประกันชีวิตเทียบกับธนาคาร ดีมากๆนะครับชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ